สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ยิ้มโฮมอีกแล้วเนาะ ยิ้มโฮมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก บอกเยอะไม่ได้ จริงๆก็บอกไปหมดละ คนมันติดทำคอนเทนต์นะเนาะ แล้วบรรยากาศคือดีมาก สำหรับค่าเข้า ยี่สิบ บาทนะ ราคาน่ารักมากๆเลย แล้วก็ครั้งนี้เนาะเขาทำร้านกาแฟด้วย บรรยากาศคือดี นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ ลมก็คือฉ่ำทั้งวัน มีให้อาหารปลาด้วยอะไรด้วยเนาะ ต้องมานะที่นี่ต้องมา คลิปนี้เราก็คงไม่พูดอะไรเยอะเนาะ ให้ดูบรรยากาศเอาละกัน
ฟิลอยู่นะ
แม่จ๋า อ๋อเราหันมาให้ แม่จ๋า เอื้อยอาย